เจน กินยังลูก แซ่บบ่ หวง แน่ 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 มาคายออกแน่ ใหญ่โพดเฮ้ย หมุนเลยนี่ สวัสดีป้าลุง มาดู สวัสดีป้าลุง ได้กินไส้กรอกแล้วก็คางปานหมาน้อย ทูจ้าแน่ลูก ทูจ้าก่อนค่ะ ทูจ้าแน่ไว้ ทู ตบมือ ตบมือ ตบมือทูแน่ เอาไว้ดีแม่ไป เอาไว้ดีมากัดลิ้นไป ได้กินน้ำมูลปานหมากคาง
เอาจิ
อร่อยจังเลย ทูจ้าก่อนลูก ทู ตบมือ ตบมือ
ตบมือก่อน ป้าก่อนมานี่
<laughs> ตึงตึงเริ่มนี่ เจน ให้ป้าลุงกินได้ลูก มื้อนี้เพิ่นกัดถิ่มนะ แซ่บบ่ แน่ คายออกมามื้อนี้ เออ อ๋อ แต่เพิ่นแดงสิดื้ออยู่นี่ กินได้ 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 แม่กิน แม่กินแน่
แซ่บบ่
กินแน่ <laughs> มุน เอ้ย สิกินได้ไหมนี่ มาเลย
กินแน่
วาย วาย คันหัว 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 ไผมาดึงผมแม่ตัวยองนะ มากินได้ กินได้
สิหลับตา
อยู่กันสามคน เอื้อยบิว แม่ตู้ พ่อตู้ไปนา พ่อตู้ไปหาเพื่อน เพื่อนไม่อยากกลับบ้าน มาแม่กินมาลูกมา
กินแน่ กินแน่
เพื่อนเห็นทงนาแล้วบ่อยากเมือเลย เพื่อนพ่อตู้
กินแน่ กินแน่
นะ เดี๋ยวสิลองเนี่ยนะ
เชื่องไว้
กินแน่ แน่ คายออก คายออกบัดนี้ ไปหา หย่ำเลิกเลย หย่ำ หย่ำดู หย่ำดู หย่ำเลย เออ ยิ้มหวานกัน อ่ะ ยิ้มหวานกัน ให้ยิ้มหวานกัน อ่ะ ยิ้มหวาน ได้กินละค้าง หวานไปชัง ทั้งค้างทั้งไห้ 11 เดือน กะปอดอยู่ ยังบ่ได้ป้อนข้าวเที่ยงเพิ่นซ้ำเนาะ ตอนนี้ก็ 12 โมง กอดปอดอยู่ เออ สิเอาหยาดเพิ่น เอ้า กินนี่ กินนี่ น <laughs> ยิ้มหวานก่อนจ้ะ ยิ้มหวาน ยิ้มหวานไหม ยิ้ม ยิ้มก่อน คาคอเลยลูก ยิ้มก่อน มาแม่ เอามาแม่ มาแม่ การสิคาคอจะคายออกมาแล้วนี่ ที่เพิ่นคายนี่ คายออกมานี่ เออ ใส่ใหญ่โพดเลยลูก ไหน เอ้ยดิ เอ้ยดิ ปัดคือเก่า เอ้ยดิ ปัดอะฮะ มา มากินนี่ มา
เจนกินนี่
ฮะ มา โอ้ จับเพิ่นคือความมันทึนนะ เบิ่งแม่กินนี่ แม่กินนี่
เย็บไปเลย เย็บไป
นี่ ไปจ้ากันจ้ะ นั่งลง มาเลย มาเลย แบะ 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 วันเสาร์เอ้ยบิวหยุดโรงเรียน
เจน
ผลงานแพ้น้ำตีนจ้ะนะ กินแน่ ฮะ กินแน่ แหม ยิ้มหวานก่อนจ้ะ ยิ้มหวานก่อน ยิ้มแม่อยากได้นะ ยิ้มก่อน ติ๊ง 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 ยิ้มไหม ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ดู น้ำปากเต็มปากอยู่ หย่ำเทื่อละน้อย ได้กินเป็นยังอยู่ อันนั้นเจน คือว่านั่งอยู่ซื่อๆ <laughs> บ่ ใช่ป่ะนี่ แน่ คายออกมาป่ะนี่ คาย เออ โอ้โห อร่อยจังเลยสิบ่ โอ้ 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 <laughs> ข้อยได้กินแล้ว เออ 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 เจน
จริงๆ เจน
เจนเอ้ย
โอ้ อ้าว
คายออกมา เออ แต่มันคาคอ คายออกมาเด้อ มันสิคาคอเพิ่นน่ะ ระวัง ระวัง คายออกลูก กัดเอาหน่อยหนึ่ง หายห่วงอีก คาย ห่าน เต็มบ่ได้เสื้อนี่ ติ้ว หยุดละ พ่น เก็บเอา น่ะ คายออก คายออกมานี่ลูก <laughs> อยากนี่ อยากถีบนี่ นี่นะกองพูนอยู่นี่ นี่ นี่ห้อยเขียวเจ้านี่ อ๋อ
อ๋อ แม่นบ่
ตบมือก่อน ตบมือ ตบมือดีใจ อ๋อ ตัวน้อยมันก็เปล่านั่นกระโดดใส่ตัวใหญ่ เอ้า ไปเฉย
เหยียบก้นเลย
<laughs> บ๊ายบาย บายบายบาย ทุ อันนี้ทุ ทุดู ติ้ง ทุจ้า ลูก ทุลูก ยิ้มหวาน ยิ้ม วิ เมาใส่กรอกอย่างนี้เอา ฮะ ใช่ เอา
คันแบบที่เฮ็ดทอดมันแซ่บเลยเนาะ
แซ่บจังแล้ว ยังบ่ได้ดี ตัดเนาะ
มาก่อน
ตัดเป็นขอ ขอบ่ต้องให้ใหญ่เลยดิ
มาอยู่บ่มื้อนี้
มา เราออกไปนา ไปถ่ายบ่าวไทยอยู่ ถ่าย จักว่าหยัง
ไก่ยังบ่ไหว
หืม ยังกุ้งก็ยัง
ทอด
ต้มกันนี่ ต้มเลยน้ำจิ้มมันก็เลย ต้มพอดีมัน พอดีมันสุกนะ มันจังบ่เหนียว
ไข่จี
โอ้ย
สาธิตกินไปแซ่บ
สาปักเมื่อ แซ่บบ่ แซ่บบ่ หยุดละ นั่งกินละ แม่ถามซื่อๆ บ่ต้องปีนมา หยุด ทุก่อนค่ะ ทุ โอเค หยุด สบายดีก่อน นี่เขียวมันจิโป่งเนี่ยมันขาวๆ อ่ะ สบายดี สบายดี เจนเนี่ยอยู่ไส <laughs>
เอาใส่กล่อง
มีวันมาเลย มีวันมาเลย โอ้ อะไร มีวันมาเร็ว มีวันมาเร็ว น้อง น้อง น้องจะกอกลูกอ่ะ น้อง น้อง
พูดอะไรให้แล้วไป
นอน นอนนี่ นิ่งๆ นี่ มา มีอ้วนมาเร็ว เฮ็ดดี มีอ้วนนี่ มีอ้วน เฮ็ดสลบ เฮ็ดสลบดู เฮ็ดสลบ เฮ็ดได้สลบเป็ดนะ ใช้กับกาบ ใช้กับกาบเลย กาบ ใช้กาบนะ กาบเจ้าอยู่ไส เต่าเอ้ยเต่าไงไม่อ้วนมาแล้ว มาแล้วพ่นมาแล้วเลยได้เครื่องเต็มมือเฮ้ยมันมาใช่นี่ เพิ่นได้ของกินเต็มมือมานี่เฮ้ย เนี่ยตอนทำไม่อ้วนบ่ยังไม่อ้วนล่มบ่
สบายดี ป้าลุง
มันยังใหม่ยังนี่หน่อย
มาเด้อหน่อย
ขึ้นหน่อยจ้ะ น้ำไม่ไม่ใช่ นี่นะ วิวมาบ่
บ่
หา
มะม่วงดิ
ไปเลยมาหอยมาอีกเลย
กินอยู่ดิ
มองบนงอดิ
เติมหน้าบ่
ฮะ
อำหน้านะ
บ่เดี๋ยว
ไอ้หัว
มองก็มาฮะ
ทันบ่ เจ็ด เธอบ่เห็นลูกสาวเธอเมาใส่กรอกแค่นี้ ปิ่นไปเลยหงายท้องข้างล่าง
บ่
มาเลยนี่มาพี่ เจนแมงมาเด้อ เหยียบใส่กรอก เหยียบใส่กรอก
ของกินลูกข่อยบ่นี่
<laughs> มันกัดถิ่มกันนี่อ่ะถูกขยะมาเนี่ย
เตะก้นกัน
ไม่ถิ่มก็เด้อเด้อไม่เด้อ
เขาบ่ได้ขายจ้า
ไปดำน้าอยู่
กินบ่
ขายบ่ได้
เหนียวอะไร
เสือยัง
เสือปีมันกระเบื้อ
เสียงปีกลูกเอ็น
มันกระเบื้อดิ
กำลังสิเชิญ
แต่ก็ไม่ติดผึ่งดิ
<laughs> ไปเพื่อดิ
ถ้าเป็นปีกผึ่งเดียว
ไม่ได้ผึ่งบ่
ได้แหละ
มันถือเลยมันถือพันเดียวพันหนึ่งบ่
พันเดียว
คือว่าถือหลายวะดิผู้ว่าถืออีกเลย
เอ้ามันบ่ฮู้นี่แล้วมันสิถึงเนาะ
นี่มันถือเรื่อยเนาะ
เออถือเรื่อยจะแบบ
ถือทุกรอบอ่ะ
ซื้อเสื้อ10เสื้อ20แล้วแหละปองหนึ่ง
ถือหลายมันมาถือว่า
ถือบ่ถือกันไผ
อะไรติ มันหน่อยถือกว่า
ยังบ่ถือ
2,000ได้เท่าไรดิแสนเท่าไร
เราถอดอันนั้นไป
ถอดหยัง
ถอดกินไก่นะ
ถอดแล้วไปลูก
อย่างนี้ต้องถอด
เฮ้ย ทำไมเธอหางานให้ฉันดีดี
อย่างนั้นทำให้วิวว่านี่นะฉันใส่ไม่ใบทอดแล้วนะ
บอกว่า มิวกินบ่ทอดกินไก่กินนะแต่ห้ามบ่ให้แม่อ้วนเฮ็ดห้ามให้แม่ใบเฮ็ด
ขี้มือ
ผู้ว่า
ขี้มือไม่ใบแซ่บมันมา
มือแม่ใบแซ่บว่าสาธุว่าจ้ะ ห้ามให้แม่ใบเฮ็ดเนาะคือมานั่นให้ว่าสาธุ
รถยังเฮ้ย รถยังนี่ บ่เคยเห็นน่ะเห็นตาเห็นหนวด
เออ แกไม่เฉย
จ้ะ
ของใหม่แล้วเฮ้ย
อืม
ยังเฮ้ย
อันตัวตั้งมันคือหยังวะ
เลยคิ้วดึงคนก็
ยังเฮ้ยนะ บอกว่ากูมาน้ำอีก้ม
บ่มาดิวิว
มากินไปกินมันมกเอาเนาะทำไมเนาะ
แต่
อยากกินมกนะมาแข่งก็เอามา
อืม
ก็บ่ได้เอาตองมา
ตอนก็บ่ได้
ตองเก้านี่จ้ะ
เอาต่อมันมื้อนั้นเด้
อันห่อมันนั่นนะ คิดว่าขาดไปที่ตอนที่ไหนบ
โหได้อ่ยู่บ่ได้ก็ตัดเอา
ไปตัดเอาในชวนน่ะไปแต่ว่ามันเป็นตองกล้วยกล้วยไข่
ได้อยู่ ไม่ตู้มกปลาอยู่นะ
อืมเอาปลาซื้อปลามามุก มาให้ญาติเรา มาให้พญาติเรา
บอกไปตัวที่
อืม
ไปเนี่ยฉันไปกินปลา
เอาพญาติอยู่นาเด้ <laughs> พญาติกินตัวเนาะ
อืมเจน เบิ่งสิมาให้
น้องนะ
เธอเห็นบ่เวลาเขาอยากกินข้าวพญาติได้ห้องก่อน
ห้องก็
กรอกเก
อ่ะ
ก
ไปเถียงกับเราได้กินนี่
เถียงว่า
เอา
มุกปลาบ่
แล้ว บอแล้วบอกอย่างกับเถียงกับเราแล้วกินนี่กูเอาช่างแล้วก็บอกให้จ่ายเงินกูเอาช่างแล้วบอกให้จ่ายเงินกูบอกถ้าเอาน้ำนั่งอยู่เด้อว่ะ
อืม
ไปเถียงกับเรามาได้กินแล้ว
<laughs> อืม
ที่ถามว่าเฮ็ดตลอดตลอดจังกระป๋องนะ อันประตู วิวถามว่ายังอันนี้ว่ะ อันประตูว่าบ่จักหรอกถามตู้ตลอดอ่ะ แนวแม่นผู้สาวได้พุ่นน่ะโอ้ยว่ะแม่นแม่นแนวอื่นเว้าว่าแนวแม่นผู้สาวคิดเอาเองสักกว่ากูว่าสิแหละเอาคือฮู้เพิ่นว่าไปหม้ออยู่ใช่มาโอ้ยว่ะ
ได้เป็นยังไงนี่
อ้าวจักไปทางแล้วอันคล้ายๆแบบคือแมงต่อยมันแข้งอะนะเฮ็ดกระปุกเลยเฮ็ดเอาไม้นั่นนะ
กระปุก อืม เออเห็นคือได้กันเอาในที่คลิปในอย่างบ่
เออต่อยแข้งต่อยอย่างนะเออแล้ววันนี้แหละ
อืมอืม
วิวว่าอีหยังแนวต่อยผู้สาวพุ่นน่ะเอ้ยกูว่านะ
<laughs> เจอเราไปต่อยบักข้อบักแค่จัก
เออไปต่อยแนวอื่นคิดเอาเองได้ว่าต่อยผู้สาวนะเขาว่า
อืม
โอ้ยเพิ่นว่ามันผิดบ่ซะเพิ่นว่าถ้าผิดแต่ก็สิบ่เว้าเพิ่นว่า
อืม
จักเลวว่า ไม่ตู้ว่าเอาย้อนผิดแล้วจะเป็นจังซี่ล่ะเนาะว่าเนาะเนาะทองเนาะว่า
คือว่าหยอก คือว่าหยอกในพุ่นสิดอกลงไปพุ่นจังบ่ผิดสิดอกไปดำหน้าพุ่นสิดอก
เพิ่นไปหาเรียนเพิ่นไปขอก้าอีหยัง หน้าตุเล่บ่
พอกะ
คนเต็มเลย เราเรียนว่าได้เพิ่นไปขอก้าหน้าตุเล่นะ
บ่เต็มใส่ตอนนั้นดี
ขอเฟซขอหยังนี่แหละว่าติ๊กน้ำฮ้อนเพิ่นก็ไปยังเพิ่นว่ามัน
นี่ใช่ไหม
ๆอืม
เท่จังซั่นจังซี่
อืม
ก็เว้าอันในดองกองนะว่า โอ้ยกูบล็อกมันเพิ่นน่ะบล็อกมันแหละอัน มันโทรบ่ได้อะคือโทรบ่ได้เพิ่นน่ะโอ้ยจะเป็นมึงปึกเพิ่นน่ะกูบล็อกมึงก็โทรบ่ได้ติ
อืม
เรียนเบิดปึ้มตั้งเท่าไรเล่มเพิ่นจะเป็นมึงปึกเพิ่นน่ะ
อืม
พอไปกดน้ำฮ้อนกดไปกดมา สิแม่นไผมันบ่เนี่ย
อืม
ว่าว่ากดบ่ได้ว่าหมอน้ำฮ้อนเสีย
อืม
พอไปกดมา
อยู่เถียงเนาะ
เออได้แล้วบัดนี้เพิ่นว่าโอ้ยว่าเจ้าของกดบ่เป็นว่าหมอเพจังซั่นสิมึงจะเว้าไปใช้ได้เว้ยถ้าเว้าไปซั่นอะดีอย่าเว้าไปใช้ได้เพิ่นน่ะว่าแต่คนอื่นน่ะเรียนเบิดปึ้มหลายเล่มว่าเจ้าของหั่นว่ะ
อืม
หัวเพิ่นกะ เพิ่นว่ากูสิยอมมันนะวะ
อืม ก็เย็นดินก็เย็นเย็นมันเฮ็ดได้บ่ได้สอนแล้วนะ
อืม
ถ้าเขาบอกว่าบ่ชนะนี่ก็โอ้ยเรายังบอกเนี่ยค่ะ
อืม แม่น
เออต้องเอาชนะให้เรา ถ้าเอาชนะแล้วแล้วมื้อหน้าแล้วเราสิบ่เว้า
แล้วหัวชื่อ
อืม แล้วพอเราถามก็สิว่าบ่นั่นธรรมดา
อืม
อ้ำอ้ำอยู่
กูบ่เคยหยอกเทื่อแล้ว คนเจียด
อย่าผู้เว้าเฮิมเด้อเฮ้ย ผู้เว้าเฮิมเว้ย
ใส่กูใส่คือรถแล้ว
เฮิมก็จะว่าปานเฮ็ดปวกบานผู้บึ้งจัก
บวกเหี่ยวเนาะ
ไอ้ปวกสิเฒ่าอะไร ไอ้ปวกสิเปื่อยได้
บานมันยังนั่นแหละเหี่ยวดิ
ส้มเลยดิ
เอาก็เฮากินมื้อนั้นหั่นเด้
ส้ม มื้อนั้นตุ๊แป้งบ่
เออ เฮากินมื้อนั้นน่ะเด้ ส้มก็ส้มแซ่บเด้เนาะดิเนาะ
เจนจุก เจนจุก
แม่บ่หอยมันน่ะ เพราะกูเอาจ่ายเงินมาเด้อ
เจนจุก
มะม่วงกับมะม่วงขี้ลักได้พุ่นน่ะ เว้าไปตายนั่นแหละ
ยืนตางใคร โอ้
แต่ไปเฮ็ดใบนำผู้บ้านเรียบร้อยแล้ว ใบทางว่าใบเซ็นนั่นขี้ลักนะว่ะ เออ ถ้าเขาจับทันก็เอาไปจักหน่วย สองหน่วยว่ะ เออ สองหน่วยเด้อ บอกอีไว้จ่ายแล้วเด้อ ประตู
มันบ่ได้ดื้อบ่
อัน มีแต่มาเอา อันวัวของเจ้าของเขาจะไปหาวิวอะ เห็นได้เพิ่นว่าเจ้าอันพาแม่อ้วนมาลักได้อยู่ มันก็ไห้แล้วบัดนี้
ไปเยอะ
มันก็ไห้ มันก็ไปถามประตูแล้ว ของเฮาน่ะ ของเฮา เพิ่นว่าว่าของเพิ่น ประตูว่าเพิ่นตั๋วซื่อๆ ว่ะ
คือว่าเหยาะนี่ นี่ของเจ้า ถ้าเจ้ามันนะ เจ้าเอาเสียมจกมาขุดถมเหง้ามันเด้อเถอะ เดี๋ยวมันออก เดี๋ยวเฮาสิเอามา อันมาซื้อเอาหรอกเถอะ
ขี้ดินนี่เลย
เออ คือขี้ดินถมแล้วขึ้นไรทำไมนี่นะ ต้องมักขี้ดินมักเฟืองโอ้ เจน ขนาดมันก่อมันยามฝนที่น่ะ มันโดนๆ มันออกอยู่แต่ออกบ่หลาย
ถ้าเอาขี้ดินมันขึ้นนะ ไปตัดลำมันเนาะ ลำมันบ่ต้องไว้หลายนะ
ยังเจนติดถุงอยู่นะ ใส่เกาะ ให้พี่อ้วนป้อนข้าวไป
บ่
ไป
บ่ บ่ป้อน
เอากาบมาไป
บ่ป้อน
ไปป้อนสบายเนาะเจนเนาะ
บ่สบายก็ป้อนโลด
ให้มีอ้วนป้อนให้ลูก
บ่ คุณนะกู อันเด้ลูกสาว
แต่เก่ามันคือทำนี่มันคือเฮียนหยังแล้วอะ
โอ้ย เธอก็ได้
เนาะ บิวได้ บิวคือว่า 8-9 เดือนบ่
เออ เออ เออ
เอาเลยลูก เอาเลย เว้าหลายบ่
ตีกัน เอ้ย
อย่านะ
โอ้ย เจ็บ แม่เจ็บนะลูก
ไม่เจ็บ ตบเลย เออ ขับรถ ขับรถ วืน วืน วืน
ไป
ตื่นมาอาบน้ำเลยเฮ็ด คือว่าเปิดแอร์อยู่ ฮ้อนนะเพิ่นน่ะ กะโตเหนียวตุ้ย ใช่เธอว่าจะเอาหมากกล้วยมา
โอ้ มันยังบ่ฮอดมือ มีหยังลูก มีหยัง เออ ปวดหัว
อยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่า
เออ เน่า
ซิลิโคนแม่อ้วนเปื่อยเบิด อะหยัง อะหยังนะ
ฟีเดอร์
ฟีเดอร์ ฟีเดอร์ ฟีดา
ซิลิโคน
ซิลิโคนของเราแม่อ้วนหักเบิด
เฮ้ย นี่ตลอดมึง
ว่าไปซื้อน้ำหอมปะ
ซื้อน้ำหอมหยัง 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 ซื้อน้ำหอมหยังอีก
ซื้อน้ำหอม
บ้านนี้คือบ่ซื้อ
นี่อยู่นี่ อยู่หน้าเขา
ฮะ
ซื้ออยู่หน้าเขานี่
ซื้ออยู่หน้าไผ
หน้านี่
น้ำหอม
น้ำหอมมาจากไทย
น้ำหอมยังซื้ออยู่นะ
ซื้อน้ำหอม
ไทย
น้ำหอมมาจากหน้าซื้อนะ
น้ำหอมมาจากหน้า น้ำหอม
เนี่ยตาเพิ่นดำเว้ย
ดำทั่ว
<laughs> ดี
โอ้ย อีเหยียบตีนไก่นี่ก็ได้
ต้ม
ต้ม
ต้มก่อนนะดิ มันจัง
มันหยาบ
ไอ้แหละ ดิ ไอ้แหละ
กินเลย ตัวตลอด
เจน ไอ้แหละ
เช็ดมือไว้ก่อนมันสะอาด สกปรกมือมันจับ
เปียก เปียกจงโปกพ่อ ใส่นะ ใส่อันข้าวตีนไก่
บ่ มันทอดมันก็ตายหมดแล้วไม่ยาก
ตาถมได้ โอเค พ่อแม่พี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อ ดินกับน้องเจนนี่ อยู่เฮือน บ่ได้ไปไฮ่ไปนาดอก อยู่เฮือน ไฮ่นากับพ่อตู้หว่านเอา บ่ได้ดำบ่ได้หยังเนาะ
หยัง
ยากหมาน้อยนี่ ขี้ดื้อไผก็บ่เอา
มาไหน
ถูกกันลูก ถูกกัน ตามผู้หลังจ้ะ เจน บ๊ายบายลูก บ๊ายบายกัน
จงใจ มาจงใจ
บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย บาย ห่าน